ครับสวัสดีครับพบกับเรานะครับอู่พรชัยสุพรรณบุรี วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวรถ1คันนะครับ คันนี้จะเป็นซีรีส์700นะครับเป็น12ล้อแท่นเตี้ย นะครับเป็นรถสเปคมาจากญี่ปุ่นเลย คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ E13C นะครับเป็นเครื่องสเปค standard จากญี่ปุ่น360แรงม้านะครับผม เป็นเกียร์7 สปีดธรรมดานะครับ สองคันหน้าก็จะเป็นสองคันหน้าแท้นะครับก็คือเป็นสเปคติดตั้งมาจากญี่ปุ่น นะครับตัวนี้ คัสซีสภาพ ก็สวยใน ระดับหนึ่งนะครับผม เบรกลมแห้งนะครับ หม้อลม เป็นถังอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ ช่วงล่างจะเป็น2เพลานะครับ เป็นระบบขับหลัง2เพลา ปรับโหมด ขับเพลาเดียวได้2เพลาได้นะครับ อันนี้ยางเราเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ตัวยางจะเป็นกระทะ 22.5 นะครับ เราใส่ยางเบอร์ 255/70 R 22.5 นะครับตัวนี้ รถคันนี้ยังไม่ได้ทำสียังไม่ได้เก็บงานนะครับผม เป็นสภาพ <laughs> เดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับผม ดูคัสซีนะครับ สามารถยิงทรายทำสี ให้สวยงามได้นะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงถ้าลูกค้าต้องการนะครับเราทำให้ได้นะครับ จะซื้อกันแบบตามสภาพก็ได้เอาไปบิ้วเก็บงานเองต่อกระบะเองก็ได้นะครับหรือจะเอาแบบ ให้เราต่อกระบะให้พร้อมใช้งานปรับสภาพให้ ก็ได้นะครับ ถังน้ำมัน300ลิตรนะครับติดมาคู่ตัวเลยอันนี้ เดี๋ยวพาเข้าไปดูภายในหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นเพดานสูงนะครับ หลังคาสูง ภายในจะเป็นสีเทาตัวธรรมดานะครับมาตรฐานยูโร 4หัวเก๋งเป็นแบบสูงนะครับตัวนี้ บันไดจะเป็น3ขั้น สภาพภายในสวยๆนะครับรถคันนี้มีทะเบียนพร้อมแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดนะครับก็สามารถเข้ามาดูรถและจับจองกันได้นะครับ เรายินดีให้บริการนะครับต่อฝาตัวถังจัดไฟแนนซ์นะครับผม ดูรถและติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ 0865705054 นะครับผมมนตรีอู่พรชัยนะครับสวัสดีครับ